สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม คลิปที่หก คลิปนี้ ครูจะมาสอนขั้นตอนที่ห้า การบริการสังคมและ จิตสาธารณะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ จากที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง ถึงขั้นตอนที่สี่ นักเรียนได้ ทำแบบฝึกหัด และทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่ห้า การบริการสังคมและจิตสาธารณะ เป็นขั้นตอนที่ จะต้องนำความรู้ ไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งผู้เรียนจะต้องเชื่อมโยงความรู้ที่ได้นั้น ไปสู่การนำไปใช้ประโยชน์ให้กับสังคม ให้กับชุมชน รอบตัว ตามวุฒิภาวะของนักเรียนนะครับ นี่คือ ประโยชน์สามด้านนะครับที่ครูต้องการให้นักเรียน ตอบคำถามนะครับหรือ นักเรียน ลอง คิดอย่างสร้างสรรค์นะครับว่า ในโครงงานที่เราได้ ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วสามารถใช้ประโยชน์ต่อ ตนเองได้อย่างไร บ้าง นะครับ ตอบมาเป็นข้อๆนะครับ ประโยชน์ต่อครอบครัว เราจะใช้ความรู้ที่เรา ได้จากการทดลองนั้นมาใช้กับครอบครัวของเรา อย่างไร และสุดท้าย เราสามารถนำความรู้ที่ได้นั้น ไปใช้ประโยชน์ ต่อชุมชนของเราอย่างไรได้บ้างนะครับ นี่คือแบบฝึกหัดนะครับ นักเรียนชั้นม .หนึ่ง นะครับให้ทำแบบฝึกหัด หน้าสามสิบครับ นักเรียนชั้นม .สอง หน้าสามสิบครับ และนักเรียนชั้นม .สาม หน้ายี่สิบเก้านะครับ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code นี้ เพื่อส่งงานนะครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ครับ ชั้นม .สอง ครับ และชั้นม .สาม นะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเด็กๆครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ